นี่คือสาเหตุหลักที่ทำไมคุณกินพลังงานในค่าลบ แล้วน้ำหนักไม่ยอมลงนะครับผม
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สิ่งนั้นคือสิ่งที่เรียกว่า metabolic adaptation ครับ คือการที่ร่างกายมีการปรับตัวจากการที่คุณกินพลังงานในค่าลบเนี่ยเป็นระยะเวลานานเกินไปครับ ร่างกายของเราครับผมจะเกิดภาวะขึ้น 3 อย่างด้วยกันครับ 1 เลยคือมันจะมีการเผาผลาญที่ช้าลงนั่นเองครับ คุณจะสัมผัสได้ครับว่าไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนควบคุมอาหารดีแค่ไหนก็ตามครับ แต่คุณไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันส่วนเกินลงมาได้เนื่องจากว่าร่างกายมีการปรับตัวในเรื่องของการใช้พลังงานของร่างกายไปเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้คุณจะทำกิจกรรมเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับอย่างที่ผมบอกครับผมนะครับหรือว่าเป็นการควบคุมอาหารครับแต่ร่างกายมีการเผาผลาญช้าลงครับผมอย่างที่2นะครับคือระดับของฮอร์โมนในร่างกายจะมีความแปรเปลี่ยนเปลี่ยนผันไปครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผม3ตัวหลักๆเลยนะ1คือตัวของฮอร์โมนไทรอยด์ครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญโดยตรงของร่างกายของเราครับและฮอร์โมนอีก2ตัวครับผมนะครับที่มีความแปรปรวนครับผมคือตัวของฮอร์โมนเลปตินแล้วก็ฮอร์โมนเกรลินซึ่งฮอร์โมนสองตัวนี้ครับผมจะเกี่ยวเรื่องของการควบคุมความหิวและว่าความอยากอาหารของร่างกายของเรา ถ้า ratio หรือว่าสัดส่วนของตัวของฮอร์โมนสองตัวนี้นะครับมีความผิดเพี้ยนไปจะทำให้คุณรู้สึกหิวมากขึ้นแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอาหารได้นั่นเองครับและอย่างที่3คือสภาวะ thermogenesis ครับผมคือการสร้างความร้อนในร่างกายของมนุษย์เราก็คือของตัวเรานั่นแหละนะครับคุณจะรู้สึกว่าเนื้อตัวของคุณเย็นลงครับเนื่องจากว่าร่างกายมีการเผาผลาญที่ช้าลงนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณกินพลังงานในค่าลบเป็นระยะเวลานานเกินไปครับผมในที่นี้คือเกิน 3-4 เดือนไปแล้วนะครับคุณอาจจะเจอภาวะ metabolic adaptation นี้ก็เป็นไปได้ครับ